สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FernZii Channel นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาแบบว่าเร็วๆ แล้วก็ไปเร็วๆนะคะ อยากจะบอกว่างวดที่แล้วทำเลขออกมาได้แต่ไม่ได้ทำลงช่องนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาว่างเลย มัวแต่ยุ่งกับแอปเลี้ยงวัว เพราะมันปังมาก โอเค งวดนี้ทำเลขออกมาได้ทั้งหมด สิบ คู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังจะแนะนำเหมือนเดิมว่าถ้ามีเลขอั้น ก็ให้ตัดเลขทิ้งไปเลย ทำเลขออกมาของงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีเลขดังนี้ มี สี่เก้า สี่ห้า สี่หก สี่ศูนย์ เก้าห้า เก้าหก เก้าศูนย์ ห้าหก ห้าศูนย์ หกศูนย์ ค่ะ อืม คิดว่า งวดนี้เข้าแน่นอน แล้วก็จะจบคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากบอกเพื่อนๆไว้ ถ้าใครที่ลุ้นซื้อหวยเสี่ยงดวงก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนเลย ค่ะ จบคลิปแล้วค่ะ ก่อนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ